Hi everybody วันนี้นะคะเราจะเริ่มเรียนเรื่องสำคัญกันนะคะ ก็คือเรื่องของ 12 tenses แบบรายละเอียดนะคะ ว่ามันจะมีวิธีการดูยังไงบ้างนะคะ ว่า tense อะไรเป็น tense อะไรในการทำข้อสอบนะคะในการใช้จริงเนี่ย ถ้าเราเข้าใจวิธีการใช้เราก็สามารถพูดเป็นโครงสร้างแบบนั้นไปได้เลยนะคะ แล้วแต่เรา แต่ในการทำข้อสอบเนี่ยมันจะบอก keyword คำสำคัญนะคะ มาให้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เรื่องนี้ด้วยนะคะ มาดู tense ที่ 1 เลยนะคะ present simple จำได้ไหมว่าโครงสร้าง present simple คืออะไรคะ subject บวก verb ช่องที่ 1 นะคะ เติม s es ด้วย ถ้าประธานเป็นเอกพจน์คนเดียวนะคะ ที่ไม่ใช่ I ไม่ใช่ you นะ I กับ you ไม่ต้องเติมนะคะ เน้นอีกรอบหนึ่งเนาะสถานการณ์ในการใช้นะคะ เราก็จะใช้พูดถึงเรื่องของปัจจุบันปกติทั่วไปเลยนะคะ ไอ้ปัจจุบันปกติทั่วไปเนี่ยมันอาจจะให้ประโยคมาลอยๆ ไม่มีตัวช่วยอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ อย่างเช่น I live in Bangkok. I like ice cream. อันนี้เป็นเรื่องปกติ บางครั้งมันก็จะมี keyword มาให้เหมือนกันนะคะ ก็คือคำว่า generally, normally นะคะ generally, normally แปลว่าโดยปกติแล้วนะคะ ตัวอย่างนะ Normally he smiles to everyone. ปกติแล้วเขาจะยิ้มให้กับทุกคนนะคะ หรือว่า normally she wakes up early. ปกติแล้วเขาจะตื่นนอนแต่เช้าตรู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเติม s นะคะที่ smiles กับเติม s ที่ wakes ด้วย เพราะว่าประธานคือคนเดียวนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ เราพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดเป็นประจำนะคะ อาจจะมีคำว่า every every ที่แปลว่าทุกๆนะคะ every day, every month, every week, every year นะคะคำพวกนี้นะคะบ่งบอกว่าเหตุการณ์เกิดบ่อยๆ เกิดเรื่อยๆนะคะ หรืออาจจะมีคำที่เป็น adverb บอกความถี่มาให้ อย่างเช่นคำว่า always, usually, often, sometimes, occasionally, seldom, hardly, rarely, scarcely, ever, never นะคะ จริงๆคำว่า ever ในที่นี้แปลว่าเคยนะคะ แต่ว่าเคยในที่นี้หมายความว่า 10 วันอาจจะเกิดสักวันหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ หรือ never แปลว่าไม่เคยเกิดไม่ทำเลยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อันนี้ก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ She always goes to school late. หล่อนมักจะไปโรงเรียนสายเสมอนะคะคำว่า always เนี่ยมันจะไปอยู่ตรงหน้ากริยาทั่วไปนะคะ แต่ถ้ามี is am are มันจะอยู่หลัง is am are นะคะ อยู่ข้างหลังกริยาช่วย แต่อยู่ข้างหน้ากริยาที่มีความหมายนะคะกริยาทั่วไปเนาะอย่างเช่น she is always late. หล่อนมักจะสายเสมอเลย เห็นป่ะ always จะอยู่ข้างหลัง is นะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือตำแหน่งของ adverb บอกความถี่นะคะ อันที่ 3 เราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นจริงเสมอเลยนะคะ อย่างเช่นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก ตกทางทิศตะวันตก น้ำเดือดที่อุณหภูมิ 100 องศาอะไรเงี้ย อันนี้คือความจริง ปกติอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น The sun rises in the east and sets in the west. Fire is hot นะคะ ไฟมันร้อน อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ข้อที่ 4 พูดถึงอนาคตได้นะ tense เนี้ย แต่ต้องเป็นอนาคตที่เกิดเป็นเรื่องปกติเป็นประจำอยู่แล้ว อย่างเช่นเราถามพี่ว่า พี่เนี่ยธนาคารเปิดกี่โมงอะพรุ่งเนี้ย พี่ก็จะบอกว่าเฮ้ย8โมงครึ่ง8โมงครึ่งของพี่เนี่ยเป็น present simple เลย เพราะว่าทุกวันมันก็เปิด8โมงครึ่งจะเป็นพรุ่งนี้วันมะรืนหรือเมื่อวาน มันก็เปิด8โมงครึ่งทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราพูดถึงอนาคตได้นะ แต่ต้องเป็นอนาคตที่เกิดเป็นเรื่องประจำเกิดปกติอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น I have math at 8 o'clock this Friday. วันศุกร์นี้ฉันมีคณิตศาสตร์ตอน8โมง คือทุกวันศุกร์ก็มีคณิตศาสตร์ตอน8โมงเนี้ยเป็นเรื่องปกตินะคะ หรือ The library opens at 9 a.m. and closes at 10 p.m. ประมาณนี้นะคะ ห้องสมุดเปิดตอน9โมงเช้าแล้วก็จะปิดตอน4ทุ่ม อันนี้เป็นสังเกตจะเจอพวกคำว่าเวลาเปิดปิดหรือสมมุติพูดถึงรถไฟเวลารถไฟออกอย่างเช่น The trains leave at 10 a.m. and arrive at 2 p.m. ประมาณนี้ค่ะ เจอคำว่า leaves and arrives นะคะ ประมาณนี้สังเกตที่เติม s ด้วยนะ เพราะว่าประธานคือคนเดียวนะคะ พวกนี้จะเป็นตารางเวลานะคะ หลักๆก็ใช้แค่ 4 อย่างนะคะ ก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดเป็นปกติ ปกติ ปกติ ประจำ ความจริง แล้วก็อนาคตที่เป็นตารางเวลาต่างๆได้ ทีนี้นะคะมาดูวิธีการเปลี่ยนบอกเล่าเป็นปฏิเสธคำถามบ้าง หลายคนจะงงเรื่องนี้ว่าเฮ้ยทำไมบางครั้งเจอ is not บางครั้งเจอ does not อะไรอย่างเงี้ยนะคะ การเปลี่ยนประโยคบอกเล่าเป็นประโยคปฏิเสธคำถามนะคะ ถ้าเป็นกริยาทั่วไปอะเราจะเอาคำว่า do กับคำว่า does มาช่วยนะคะ เวลาจะใส่ not ได้เนี่ยต้องมีกริยาช่วยก่อน กริยาช่วยก็คือเป็นพวก verb to be verb to do verb to have พวกเนี้ยนะคะ แต่อย่างอันเนี้ยนะคะ เราต้องเอา do กับ does มาช่วยตลอดเลย ถ้ากริยาไม่ใช่ verb to be นะคะ อย่างเช่นคำว่า He comes to my house on weekends นะคะ เขามาบ้านของฉันในวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธอย่างเงี้ย อย่าง he คือคนเดียวนะคะ เราจะเอา does มาช่วยเนาะ ถ้าหลายคนสับสนนะว่า เอกริยาช่วยมันใช้ยังไง เดี๋ยวขออธิบายเรื่องกริยาช่วยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ขึ้นตารางให้ดู ตึ้งนะคะ อันนี้คือตารางกริยาช่วยนะคะ ถ้าเกิดเป็น verb to be เนี่ย is am are นะคะ เอกพจน์ก็ใช้ is พหูพจน์ก็ใช้ are ถูกไหม I ใช้ am นะคะ ถ้าเป็นอดีตก็มี was were นะคะ I ใช้ was เหมือนเอกพจน์กรณีนี้พิเศษนิดหนึ่งนะคะ แต่ปกติแล้วพหูพจน์อะนะคะ เราใช้ were กัน เอกพจน์ใช้ was นะคะ ถ้าเป็นระหว่าง do กับ does เอกพจน์ก็ใช้ does พหูพจน์ใช้ do นะคะ แล้วก็ have กับ has ก็เหมือนกัน เอกพจน์ใช้ has พหูพจน์ใช้ have นะคะ สังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหม ถ้าเป็น คำนามเอกพจน์ประธานเอกพจน์เนี่ยกริยาต้องลงท้ายด้วย s หรือ es ตลอดเลยเห็นปะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราสับสนว่าเฮ้ยอันนี้ใช้ have หรือใช้ has หรือ do หรือ does หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ดูมันเป็นเอกพจน์หรือเปล่าถ้าเป็นเอกพจน์ก็ต้องเลือกใช้คำที่ลงท้ายด้วย s หรือ es ก็คือคำว่า is was does has อย่างเงี้ยโอเคนะคะ มาดูต่อเพราะฉะนั้นกรณีประโยคปฏิเสธของเราเนี่ยนะคะเราก็ใช้ does มาช่วยเราถึงจะใส่ not ได้นะคะกลายเป็น he does not หรือเราจะพูดว่า he doesn't ก็ได้นะคะ he doesn't come to my house on weekends นะคะเขาไม่ได้มาบ้านของฉันในวันเสาร์อาทิตย์อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธถ้าเป็นประโยคคำถามการเรียงตัวเป็นประโยคคำถามต้องเอา do กับ does เด้งดึงไว้ข้างหน้าประธานเสมอเลยนะคะประโยคนี้ก็จะกลายเป็น does he come to my house on weekends นะคะสังเกตไหมคำว่า come เวลามี does มาช่วยปุ๊บกริยากลับไปเป็น verb ช่องที่ 1 นะคะไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะถ้ามี do does นะคะกริยาใช้ verb ช่องที่ 1 นะคะอันนี้แถมนิดนึงนะคะตามหลักแล้ว do does นะจะมาช่วยในประโยคปฏิเสธคำถามใช่ไหม แต่ในประโยคบอกเล่าภาษาพูดบางคนก็ใช้ do does มาช่วยเหมือนกันเพื่อเป็นการเน้นอย่างเช่นปกติเราบอกว่าฉันรักคุณ I love you แต่ถ้าเกิดเราจะเน้นว่าฉันรักคุณจริงๆนะเราก็จะพูดว่า I do love you อย่างเงี้ยก็ได้นะคะแต่อย่าลืมนะมี do does มาช่วยปุ๊บกริยาใช้ verb ช่องที่ 1 นะคะ ทีนี้มาดูหลักการเติม s es บ้างนิดหนึ่งนะคะการเติม s es เหมือนเติมที่คำนามทั่วไปเลยนะคะก็คือ ปกติเราก็เติมได้เลยใช่ไหมอย่างเช่นคำว่า stand เป็น stands sit เป็น sits นะคะ eat เป็น eats นะคะถ้าเป็นคำที่ลงท้ายด้วยคำต่อไปนี้นะคะจะต้องเติม es นะจะเป็นคู่ง่ายๆนะคะก็คือ s double s sh ch ox xo ox ประมาณนี้เวลาพูดหรือได้ยินนะคะบางครั้งเสียงมันจะเปลี่ยนด้วยนิดนึงอย่างเช่นคำว่า bless กลายเป็น blesses watch watches นะคะ go goes อันนี้ไม่เปลี่ยนที่ลงท้ายด้วย y นะคะให้เปลี่ยน y เป็น i ก่อนแล้วค่อยเติม es นะอย่างเช่นคำว่า study เป็น studies เปลี่ยน y เป็น i ก่อนนะคะแล้วค่อยเติม es fly flies try tries นะคะ ยกเว้นถ้าหน้า y เป็นสระนะคะสระก็คือ a e i o u นะคะถ้าหน้า y เป็นสระเราก็จะเติม s ได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อีกนิดหนึ่งนะคะพี่เคยให้น้องทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วเวลาเขาเขียน verb to be มาเนี่ยนะคะในวงเล็บแล้วให้เราเปลี่ยนรูปใช่ไหม verb to be ในที่นี้หมายความว่าเป็น is am are นะคะห้ามมี be เติม s มานะอันนี้ไม่มีเหมือนกันนะคะอย่างเช่น she is a teacher ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธ ก็ต้องเป็น she isn't a teacher ไม่ต้องมี do does มาช่วยนะ ในกรณีที่มี is am are นะคะ หรือ are they my new teacher อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะใช้ is am are ไม่ต้องมี do does มาช่วยนะคะ แค่นี้แหละ